<laughs> ร้อยวันพันปีส่วนไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารก็บ่อยากไป มื้อนี้มาสิเลี้ยงสนุก ข้อยเลี้ยงเจ้าก็ได้ ไปบ่ซั่น หม้องอาบ แสงโอโซน ไปรับพัสดุ ไปรับยามาค่ะ อันตอนไปรับ ยาอยู่โรงพยาบาลเสือกพัสดุบ่เข้าบัดคืนฮอดบ้านมันบอกให้ไปเอามาอีกล่ะ มากินร้านอาหารนะ เดี๋ยวเราจะดูกัน ตากินอยู่ แม่ปรอไตฟิน อืมกรอบ นานๆเอาผู้เฒ่าออกจากบ้านได้ แต่มันก็คุ้มอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราได้เจอ ซุ่ม หมู่รุ่นนอกรุ่นลูก รุ่นน้อง รุ่นลูก ที่เราสมัยตะกี้เราก็เป็นนักดื่มนักเที่ยวเนาะพ่อใหญ่ ก็อยากให้เราออกมาพบปะผู้คนแน่ ได้มาสังสรรค์ แต่ว่าเบื้องหน้าเราเราก็มีความสุขเพราะเราได้คุยกับหมู่ ได้รำลึกความหลังบัดนี้ Vet du jag går betala vad han säger? Han han som jobb
Jobba här.
Eh. Vill du jobba med mig? Jag sa jag vill jobba. Men nästa månad jag ska åka till efter jag tillbaka. Det är okej. När du kommer, kommer prata lite med han. Jag sa okej. När jag tillbaka från Thailand först. Han säger inte hel dag, men han tid, det är okej. Nära hem.
Ja.
อืม อัน แม่น้อยออกไปจ่ายเงิน försiktigt แฮะ อ๋อ Väg inte så bra. อัน แม่น้อยออกไปจ่ายเงินเนาะ บัดนี้อัน เรา แม่น้อยก็มาซื้อของหลายเทื่อเด้ซื้อกับข้าวหลายเทื่อแต่ว่ามื้อนี้น่ะซุ่ม อยู่ในห้างเขาหูจักแม่น้อยหมดเนาะ นางก็สงสัยบัดนี้น้อยแม่น้อยก็เลยย่างไปสั่งเบียร์อีกนางเลยว่าเธอเคยเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ ฉันได้ยินแม่น บัดนี้จักหน่อยหนึ่งนางได้ย่างมาถามซุ่มนั่งอยู่ข้างๆแม่น้อย ก็เลยได้คุยกันนางเลยฮู้ว่าแม่น้อยเคยเฮ็ดงานอยู่นี่แม่น้อยเฮ็ดงานได้หลาย บัดนี้ บัดแม่น้อยย่างไปจ่ายเงินเลยว่า ฉันอยากเธอมาเฮ็ดงานนำ ก็เลยว่าฉันเฮ็ดบ่ได้ได้ตอนนี้ เพราะว่าฉันสิกลับไปเมืองไทยเพราะลูกฉันตายฉันสิไปจัดการนู่นนี่นั่นก่อน ถ้าเธอรอได้ เพิ่นเลยว่าโอเคฉันรอเธอเธอกลับมามาคุยกับฉันเด้อว่าซั่น ถึงเฮ็ดงานแค่สี่ชั่วโมงไปหน่อยก็เอาได้เพราะมันอยู่ข้างบ้านนี่แหม Vila lite
Ja.
อืม Efter han höra vad jag säger, jag har jobbat här, sen han kommer prata med mig lite. Jag går betala han nöjd. Vill du jobba här med mig?
Ja.
ได้แม่น้อยไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ยากเด้เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดอาหารบ้านเขาได้หมดเนาะ
Kan inte bli bättre. Så nära till jobb.
อืม Han sa, inga fara när du tillbaka från Thailand, komma till mig prata lite. Jag sa jag uh, Arbetsförmedling betalar för mig också. Han sa, va, vad bra. <laughs> แม่น้อยก็เลยบอกว่าถ้าเธอรับฉันเธอบ่ได้จ่ายหลายเด้เพราะว่าอัน กรมแรงงานจ่ายข่อยอยู่เฮ้ยแม่นบอกว่าซั่น คันแม่นแล้วเจ้าอย่าลืมเด้อว่าซั่นก็เลยว่าเออโอเคแต่ว่าข่อยต้อง ไปเมืองไทยก่อนเฮ้ย ข่อยต้องไปเมืองไทยก่อนจัดการหยังแล้วกลับมาข่อยจังสิมาเฮ็ดให้เจ้ารอได้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นรอได้เออสั่นโอเค นี่เด้ที่เขาเก็บไปแกง อันผักขี้เหล็กกันนะพี่น้อง อันต้น หนวดสิงโตนะหญ้าสิงโตนะ ไทยเพอชูนแอตตา ดมพรอกาโอโคกาลิกะสัมสุปปะ
Ja, det gör de nog här en del också.
De sa det var bra lika som grönsak.
Mm. Jo, det, det finns ju sådana här i Sverige också. Som äter och kokar
เออพ่อใหญ่ว่า
ogräs som vi säger.
คนสวีเดนก็กินคือกันว่าซั่น
Jag tror det där är, vad heter det jävla ogräset? Maskrosor.
Ja, som de har för blomma efter det de har blomma färdiggula.
Ja.
Sen jag jävla pollen för mig. <laughs> ดอกมันสีสีเหลืองบัดนี้ก็ข่อยก็แพ้ว่าซั่นโอเค
Ja.
Kan gå upp sakta.
Ja.
ไป เจอกันถึงบ้านพี่น้องยาก็ไปหอบมาอันนี้ของ ที่แรกน่ะไปเอายาตัวนี้ก่อนหมอโทรมาบอกให้ไปเอาด่วนมานี่ยาโรคประจำตัวผัดเสือกว่าให้รหัสตู้ก็เลยบ่ได้บัดนี้กลับมาฮอดบ้านรหัสตู้มาก็เลยได้กลับไปก็เลยได้พาพ่อใหญ่ไปกินข้าวก็เลยไหลต่อเลยบัดนี้ กินเบียร์คนละกระป๋อง แล้วก็ไหลต่อตัว ข่อยก็สิลองได้บาท ไหลก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเป็นวันหยุดมันเป็นเทศกาลแล้วพรุ่งนี้น่ะ เดี๋ยวจะลอง เยมสัน แจมซุนไอริสวิสกี้ กับโคกคนละกระป๋อง กินบ่ กินก็ออกมาบ่กินก็กินผู้เดียวผู้เดียว ป้าป้า
Ja.
Vill du smaka?
Irish coffee แจมซุแจมยังไง แยมซอน เม็ดโคคาโคลา เก็บเสื้อในก่อนนะ อันนี้ก็เนื้อสวรรค์ทำวันนี้ เดี๋ยวค่อยทอด มันยังไม่ถึงเวลา นะหนู ไปนอนอยู่ตรงนั้นก่อน อีแม่จะชิมนี่ก่อน ค่อยยางมาเอาอะไรค่อยยางมาเอา ไม้ ขากล้อง โอ้ยคือเอียงแต่ละ ได้ไหมนี่ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้ยกูละเบื่อ โอ้ย อันนี้ก็ ย่างจน มันเลินเมิดพี่น้อง แม่น้อยก็เลยสิเอาไปร้านมือสอง เพราะว่าตรงนี้มีของร้านมือสองอยู่ ที่สิต้องเอาไปบริจาค เอ้ยนี่เด้ คู่ใหม่มาแล้ว คู่นี้ใส่เฮ็ดงานอยู่หมองร้านอาหารเนาะ ใส่ซิมสิ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นวิสกี้ Irish coffee มันก็สิมี บ้านเขาเอิ้นหยังบ้านนี้เอิ้นแกลบได้บ้านเขาเอิ้นครีมวิปปิ้งครีมเนาะ กับ กับอ่า กาแฟ แต่อันนี้มันเป็น Irish coffee ผสมโค้กสิลองซิมเบิ่ง โอ้ยแซ่บ ต้องลองดอกกินเลยล่ะ มันไหล กลับมาบ้านพ่อใหญ่ก็ดีใจหลายเพื่อสิได้งาน เลยว่าจะเฝ้าดีใจให้ข่อยกลับมาก่อน แต่ว่าคันแม่น้อยเสียอีหลีนะเขาเจ้าก็รับเพราะว่าเขาน่ะอยากได้อยู่แล้วคนเฮ็ดงานเป็น และยิ่งเป็นอาหาร เขาถามแม่น้อยแม่น้อยเลยว่าฉันเฮ็ดงานอยู่ร้านแขกร้านปิ้งย่างแขกมาแล้วเขาแฮงมัก แล้วก็ ซุ่มนั่งกินเหล้าอยู่หั่นก็เป็นซุ่มลูกค้าร้านแม่น้อยร้านร้านที่แม่น้อยเคยเฮ็ดงานมาก่อนอยู่แล้วเนาะมีแต่ซุ่มหมู่ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานพ่อใหญ่รุ่นน้อง เขาก็เลยว่าเว้ยเขาเฮ็ดงานอยู่นี่ตั้งนานแล้วพวกฉันรู้จักเขาอันนี้ ซุ่มนั่งกินเหล้าอยู่หั่นสิบกว่าคนก็เลยว่า ฉันรู้จักเขาเขาเป็นเมียของพ่อใหญ่ ฉันรู้จักเขาเขาซื้อหยังพอนะก็ว่าน้อยก็สั่นออกซื้อไปใหญ่หน่อยแต่ว่ามันน่ะบ่กล้าถ่ายคลิปเนาะเพราะมีเพลง แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนเขาก็ บ่อยากออกสื่อโซเชียลเนาะแม่น้อยก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปอยู่ในร้านอาหาร มันนี่เพิ่นก็เลยย่างๆมาถามมันล่ะตอนที่แม่น้อยนั่งอยู่นะกับซุ่มคนอื่นที่เขานั่งกินนั่นแหละอันเราเลยว่าเราบ่ไหวเราปวดขามันนี่ซุ่มนั้นเลยว่าเอ้าก็บอกเขาแม่เอาเขาไปเฮ็ดงานนำที่ล่ะที่แรกก็คิดว่าเว้าหยอกกันน่ะนะเว้าหยอกก็พากันหัวกันอยู่มันนี่พ่อมันไปจ่ายเงินนี่แหละแล้วเลยว่าข่อยเอาอีหลีพ่อใหญ่เลยว่าข่อยนั่งฟังอยู่ซั่นแต่ว่าคันเฮ็ดก็สบายย่างโรงพยาบาลไปแต่ว่าคันเฮ็ดแม่น้อยก็บ่อยากเฮ็ดเต็มเวลาแม่น้อยอยากเฮ็ดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> ก็เดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนแม่น้อยแล้วว่าจะถ่าข่อยได้บ่ถ่าได้ก็คือถ่าเพราะว่าของแม่น้อยน่ะถ้าผู้ใดจ้างแม่น้อยนี่ร้านน่ะร้านได้จ่ายแค่ สามสิบแปดบาทกรมแรงงานจ่ายให้แม่น้อยหกสิบสองบาทเนาะกรมแรงงานนี่เป็นผู้จ่ายให้แม่น้อยนี่หกสิบสองบาทห้างที่รับแม่น้อยไปนะได้จ่ายแค่สามสิบแปดบาทในหนึ่งร้อยนะเหมือนกันกับร้านที่แม่น้อยไปเฮ็ดมาน่ะที่ว่าอยู่ตรงเงินท่องเที่ยวที่แม่น้อยไปเฮ็ดแล้วบัดนี้ร้านเข้าไปบ่ไหวนั่นน่ะที่แม่น้อยได้มานั่งกินสวัสดิการอยู่นี่ก็คือเขาเขียนสัญญากับแม่น้อยไปหกเดือนแต่เขาจ้างแม่น้อยได้แค่สี่เดือนเดือนที่ห้าเกือบบ่รอดเขาก็เลยขอยกเลิกสัญญานะคะแม่น้อยก็ถึงได้กินเงินคนตกงานแล้วบวกกับการันตีถ้าเราไปทำงานกับนายจ้างแล้วเรามีสัญญาว่าจ้างถ้านายจ้างไม่สามารถจ้างเราได้ตามครบสัญญาเราจะได้รับเงินสวัสดิการการันตีการตกงานนะคะมันมีเงินการันตีการตกงานแล้วก็เงินตกงานบัดนี้เขาจ้างแม่น้อยบ่ไหวบัดนี้แม่น้อยก็ได้ออกออกแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดเอกสารหยังเรียบร้อยบัดนี้แม่น้อยก็มากินเงินคนตกงานก่อนเนาะกินเงินตกงานเสร็จพอเมื่อสวัสดิการเงินคนตกงานแม่น้อยก็มากินเงินการันตีคนตกงานค่ะมันมีเงินตกงานก่อนและเงินการันตีการตกงานฟังดีๆนะมีสองเงินนะมาที่นี่ถ้าถ้าเงินการันตีการตกงานหรือเงินประกันการตกงานเนี่ยเขาจะได้กินอยู่สองปีนะคะสองปีต่อเนื่องเลยแต่เงินคนตกงานเขาจะได้กินอยู่ประมาณสามร้อย สามร้อยวันตีคร่าวๆเนาะกับประมาณแปดเก้าแปดเดือนหรือเก้าเดือนบ่ถึงแล้วก็เงินเดือนเดือนแรกสิได้ซ้ำนี้เดือนต่อไปก็สิลดหลั่นแต่ของมันน้อยบ่ลดหลั่นเพราะว่ามันมีเงินตกการันตีการตกงานดันเพดานมันอยู่ดังนั้นเงินแม่น้อยก็ได้รับคงเส้นคงวาเสมอจังซี่เนาะซึ่งในตอนนี้แม่น้อยยังอยู่ในขั้นตอนของการการกินเงินการันตีตกงานอยู่ค่ะและบัดนี้แม่แม่น้อยไปเมืองไทย แม่น้อยไปเมืองไทยเดือนหน้าแม่น้อยก็จะกินเงินการันตีคนตกงานอยู่ สี่สิบห้า วัน หลังจากที่ไปเมืองไทยแล้วนะคะ ก็จะได้กินอีก สี่สิบห้า วัน หลังจาก สี่สิบห้า วันเขาก็จะปิดบัญชีแม่ไหย่น้อยไว้บัดนี้แม่น้อยสิไปสามเดือนเป็นเรื่องของมึง แต่ว่ามึงก็สิได้แค่ สี่สิบห้า วันบัดนี้พอกลับมาปุ๊บต้องฟ้าวรายงานตัวกลับไปที่กรมแรงงาน แล้วเขาจังสิเอาเฮาเข้ากลับขึ้นไปสู่สวัสดิการที่เขาปิดไว้แล้วก็เปิดใหม่นะคะ แล้วเขาก็ต้องรออีก สี่สิบห้า วัน หลังจากที่เขาเข้ามาในประเทศสวีเดนแล้ว แจ้งตัวแจ้งรายงานตัวอีหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจาก สี่สิบห้า วันก็จังสิเริ่มรับเงินเดือน นับหนึ่งใหม่นะคะ นับหนึ่งหมายถึงเริ่มรับ เปิดรับเอ่อเขาก็ได้รับ ในจำนวนเงินทอเก่าก็เริ่มรับใหม่อีกเทื่อนึงสิ ก็เหมือนกับปีที่แล้วที่แม่น้อยไปเมืองไทยกลับมาเนาะอันนี้บอกให้ฟังนะคะ ดังนั้นการสิบอกว่าแม่น้อยบ่ได้บ่มีงานเฮ็ด เป็นหยังก็จะมีเงินซื้อใส่จ่ายเอาเขาก็บ่เคยจะบอกก็บอกตลอด ถ้าเป็น เอฟ ซี ข่อยนะก็สิฮู้หมดทุกอย่างเนาะแซ่บค่ะ ไหลแล้ววันนี้ไหลแล้วหอมโคกแต่ก็หอมเหล้า